พิจิกนี่ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนแหละแต่จริงๆแอดทำนายคลิปนี้เป็นคลิปกลางเดือนนะแต่ขอย้อนไปนิดหนึ่งตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยคุณได้องค์เกณฑ์เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์กิตะนะคะกิตาสัตตะต้องภูมิเมนอสุรินองค์เกณฑ์กล่าวไว้แม้ชาติโตเวนอัปลักษณ์ก็ดีคุณก็แสดงให้ยศนั้นเสมอพงก็คือพระอังคารของคุณอยู่ในภพเรือนปัตตนินั่นเองนะคะเนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นเดือนแสดงว่าเจ้าชะตาตลอดทั้งเดือนนี้คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้รับการเกื้อกูลจากคนรักจากครอบครัวจากคนที่คุณร่วมทุนร่วมหุ้นจากผู้ร่วมงานที่สนิทสนมกันหรือว่าหุ้นส่วนชีวิตก็คือคนรักนั่นแหละนะคะก็คือไม่ว่าคุณจะทำงานหรือว่าทำกิจการใดๆนะคะคนเหล่านี้ที่แอดบอกเนี่ยในช่วงระยะเวลาเดือน2เดือนนี้ที่พระอังคารอยู่ในภพเรือนปัตตนินะคะเจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนจากเขาตัวของคุณเองไม่ว่าจะทำกิจการหรืองานใดๆในช่วงนี้จนกระทั่งถึงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมต้องบอกว่าไม่มีผลที่จะ เสียสำหรับบางคนที่บอกว่าไม่มีอะไรจะเสียละตอนนี้ติดลบที่สุดคุณจะไม่ติดลบมากไปกว่านั้นหรือถ้าคุณบอกว่าคุณมาครึ่งๆกลางๆคุณจะเพิ่มขึ้นไปสูงขึ้นหรือถ้าคุณอยู่ในจุดที่ตั้งอกตั้งใจตั้งมั่นคุณก็จะประสบความสำเร็จที่ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่านะคะ ในตำแหน่งของดาวพระอังคารเนี่ย ในเกณฑ์ของโหราศาสตร์เป็นประเพราะฉะนั้นจะผ่านความเหนื่อยยากและความยากลำบากแต่พิจิกนั้นต้ององค์เกณฑ์เขาเรียกว่าองค์เกณฑ์กีตะองค์เกณฑ์ของสัตว์จำพวกแมลงป่องนะคะแล้วก็เป็น ลัคนาราศีเดียวด้วยที่เป็นแมงป่องเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับคุณเนี่ยไม่ว่าจะราหูนะคะหรือว่าพระอังคารเนี่ย มักจะยกเว้นให้คุณเสมอนะคะเพราะว่า2ดาวนี้ถ้าเข้าอยู่ในเรือนปัตตนิแล้วก็จะปรากฏเรื่องของความสำเร็จนะคะเรื่องของการได้รับการเกื้อหนุนเกื้อกูลจากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนญาติมิตรที่ว่ารวมหุ้นรวมทุนกับคุณนะคะ ชาวลัคนาและราศีพิจิกสังเกตตัวเองค่ะครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวพระอังคาร อันนี้คือลักษณะเด่นแอดบอกไปแล้วนะว่าคุณจะได้รับอะไรแต่ในลักษณะของคุณสมบัติของดาวเล็งเนี่ย ดาวเล็งจะส่งผลให้คุณในช่วงระยะเวลานี้บางคนบุ่มบามขาดสติคิดเร็วทำเร็วขี้โมโหขี้โวยวายในช่วงนี้สังเกตให้ตัวเองให้ดีว่าจะขาดความรอบคอบดื้อเกินไปนะบางสิ่งรู้แล้วว่าตัวเองทำผิดเนี่ยในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะต้องบอกว่า รู้แล้วแต่ก็ยังทำต่อไป เพราะฉะนั้นไอ้ความดื้อตรงนี้มันจะเกิดขึ้น เพราะดาวมันเล็งเรือนตัวเอง ดาวเล็งลัคนาตัวเองอยู่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เพียงแต่ว่า จะบอกว่าไงดี ชาวลัคนาและราศีพิจิกนั้นมักจะได้โชคดี เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณนั้นเข้าไปสถิตอยู่ในภพสุภะและเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังแม้จะเป็นคนนิสัยแบบนี้ แต่ก็มักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ คือสามารถที่จะทำให้ไอ้เรื่องที่ผิดน่ะมันบิดมาถูกแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แต่แอดจะบอกว่าถ้าเกิดคุณพยายามนะคะควบคุมตัวเองให้มากขึ้นนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนให้มากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ กัดปากในคำพูดที่ไม่ค่อยดีให้มากขึ้น หลายๆอย่างจะประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้โอ้เป็นช่วงระยะเวลาที่เป็นครึ่งเดือนหลังที่ค่อนข้างส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา การงานนั้นก็เริ่มโดดเด่นตั้งแต่ โดดเด่นเห็นความมั่นคงตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาเหตุเพราะว่านะคะ ดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ย เป็นเกษตราธิบดีในช่วงระยะเวลานั้น อย่าลืมนะคะว่าถ้าอยากดูดาวแบบว่าไล่ตามดาวทุกดวงทุกองศา ดาวไหนเคลื่อนย้ายไปไหนต้องไปฟังในคลิปที่แอดมินทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แรกเลย แต่อันเนี้ยแอดบอก แบบง่ายๆว่าการงานก็เป็นเกษตราธิบดีมั่นคงแข็งแรงคนที่ตกงานคนที่รอคำสั่งคนที่รอข่าวนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ดาวจรของคุณได้บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ตัวของคุณเอง จะเป็นที่พึ่งพาของครอบครัวนะคะ โดยการงานของคุณนั้นเป็นหลักเป็นแหล่งสำหรับคนตกงานคนรองาน ช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงระยะเวลาที่ดีของคุณอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง เป็นช่วงที่คุณจะใช้ความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเก่าใหม่นะ เพราะพระอาทิตย์ของคุณอยู่ในเรือนปุตตะ คุณจะเป็นผู้แสวงหาความรู้มากมาย รวมถึงคุณจะเป็นผู้มีความรู้ดั้งเดิมอยู่แล้ว ช่วงระยะเวลาที่พระอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดี ในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์มาพัฒนางาน และมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณนะคะ เป็นที่เล่าลือ เป็นที่ที่ผู้คนอยากจะมาร่วมการงานกับคุณนะ ตำแหน่งหน้าที่การงานมีการขยับ หรือว่ามีทิศทางที่ดี คุณมีโอกาสจะลงหลักปักฐานนะคะ เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้การงานนั้นโดดเด่นขึ้นมาทีเดียวนะ เรื่องลาภผลก็โดดเด่น เขาเรียกว่าเป็นมหาอุดนะคะ ลาภผลที่โดดเด่นเป็นมหาอุดเนี่ยส่งผลให้เจ้าชะตาเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จนะ ดาวพระพุธเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภผล เจ้าชะตาไม่ว่าจะคิดทำการสิ่งใดในช่วงระยะเวลานี้ ผลกำไรของคุณทำให้เกิดประโยชน์เสมอนะคะ เพื่อนฝูงของคุณโดดเด่น เพื่อนฝูงยิ่งสนิทยิ่งดี ยิ่งสนิทยิ่งพากันส่งเสริมให้ได้ดี มีผลประโยชน์นะคะ เรือนลาภะไม่ใช่แค่เรื่องโชคลาภยังเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทอีกด้วย เจ้าชะตาบางคนนะคะ หลุดจากงานโน้นงานนี้มีโอกาสที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานที่เป็นเรื่องของการจัดสรรที่ดินจัดสรรอาคาร หรืองานที่เกี่ยวกับเงินทอง งานการธนาคารงานสินเชื่อ งานไฟแนนซ์นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ผลประโยชน์เข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นต้องมีสติ สติ สตังค์ มีสติ ให้มาก เพราะว่าช่วงนี้น่าจะมีสตางค์เยอะ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของ โชคล่ะ โชคลาภและการลงทุน โชคลาภและการเงิน เด่นดีและโดดเด่น มันแทบจะ ทำนายอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตราธิบดี และเจ้าเรือนการเงินแฝงเรือนเกษตรนะคะในแง่ของแฝงเรือนเกษตรคือมันจะมีรายได้เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ หาเงินเก่ง ทำอะไรช่วงระยะเวลานี้คิดเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ สำหรับคนที่บอกว่าแอดมันไม่ตรงเลยอ่ะ มันไม่เห็นจะได้เงินเลย ต้องดูว่าการเงินของคุณขยับดีขึ้นหรือเปล่า มันอาจจะไม่ได้เงินเป็นก้อนเป็นกำอย่างเขา ทั้งภพเรือน ทั้งการกระทำกรรมใหม่ ทั้งบุพกรรมกรรมเก่าของคนเรามันไม่เท่ากัน แต่ถ้ามันไม่มาทางทิศทางที่ดีขึ้นเลยตรวจลัคนาใหม่ ตรวจลัคนาอย่างไรนะคะ เข้าไปที่เพจ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่า เข้าไปที่หน้าแรกก่อนนะคะ ไม่ใช่ไปคลิกตัวการ์ตูนของเพจวันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คุณต้องเข้าไปที่หน้าแรกของเพจ status แรก แอดจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวของตัวคุณไว้เรียบร้อยเลย คุณจะผูกดวงหาลัคนาเองได้ คุณจะหาทักษะและการีจร คุณจะหา ความหมายของดาวแต่ละดวงที่เป็นกาลีได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เรื่องโชคลาภก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดี เรื่องบุตรหลานและบริวารโดดเด่น ตัวคุณเองมีความเป็นเด็กสดชื่นแจ่มใส ไม่ใช่แค่ครึ่งเดือนหลังล่ะนะคะ เพราะพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะ คุณจะมีลักษณะของความเป็นเด็กอารมณ์ดีเนี่ยยาวๆไปถึงมีนาปีหน้านะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวโชคลาภกับดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย เขาเล็งกัน เวลาเล็งกันเนี่ยมันก็จะเกิด เรื่องของความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการแลก เขาเรียกว่าแลกคุณสมบัติของดาวเวลาที่ดาวเขาเล็งกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะได้โชคลาภมาจากความพลิกแพลง มาจากความสดใสของตัวเอง สมองสดใสในระยะเวลานี้ มีความรู้ความสามารถพลิกแพลงให้ตัวเองทำอะไรต่างๆได้ประสบความสำเร็จเรียกว่ามีพรสวรรค์เก่าๆกลับมา หรือมีพรแสวงในเรื่องของการไปหาความรู้มากขึ้น ระยะเวลานี้ตัวคุณนะคะ พูดจาเจรจาได้เงินได้ทองทั้งสิ้นนะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เรื่อง ปัญหาอุปสรรคบ้าง ปัญหาอุปสรรคก็ต้องบอกว่าดาวพระราหูเข้าไปสู่ภพเรือนอริแบบนี้นะคะ เจ้าชะตาอาจจะมีปัญหากับคนที่เป็นเพศตรงข้าม มีปัญหากับคนในครอบครัวนะคะ คำพูดการเจรจาเนี่ยไปพูดกับคนอื่น ไปพูดในเรื่องหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ แต่พูดกับคนในบ้าน ปรากฏว่ามีความขัดแย้งนะคะปัญหาหลายๆอย่างบางคนสำหรับคนโสดมีโอกาสเกิดขึ้นในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเจ้าเรือนอริไปสถิตอยู่ในภพเรือนปัตตานิ ทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่มีโอกาสขัดแย้ง มีโอกาสไม่ลงตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันนะ มฤตยูเข้าเรือนปัตตานีด้วย มันก็จะเกิดเรื่องของอารมณ์ ปุบปับฉับไว คิด อะไรแล้วพูดออกมาอย่างนั้นไม่ได้กลั่นกรองไม่ได้รักษาน้ำใจของฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นะ กับครอบครัวตัวเองนะคะ กับครอบครัวสามีนะคะ กับครอบครัวภรรยา กับครอบครัวคนรักก็ต้องระมัดระวังคำพูด เพราะว่า คำพูดดีเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการหาเงิน แต่เวลาพูดกับคนที่อยู่รอบๆตัวกลับกลายเป็นคำพูดที่ประหัตประหารจิตใจกัน ก็ลองดูค่ะ จริงๆแล้วคุณกับครอบครัว คุณกับคนรักก็คือฝ่ายเดียวกันน่ะนะคะ แล้วแอดบอกแล้วไง พระอังคารน่ะ แม้จะเป็นอยู่ในภพเรือนปัตตนิ มีเรื่องของคู่ครองคนรักสนับสนุน ให้คุณประสบความสำเร็จเสมอ แต่ปรากฏว่าพระอังคารเล็งลัคนา เล็งลัคนามันเกิดเรื่องของความกระด้างในตัวเองนะคะ เกิดเรื่องของความเอาแต่ใจตัวเอง เกิดเรื่องของความถือตัวเองเป็นใหญ่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็เรื่องของครอบครัวต้องบริหารให้ดี เรื่องของความรักต้องบริหารให้ดี ในส่วนของคนโสดนั้นพบเจอคนที่แก่กว่าแน่นอนนะคะ แต่จะเป็นคนแก่กว่าที่เข้ามาแล้วญาติสนิทมิตรสหายไม่ชอบพอนัก แต่แอดมองว่านะคะ ดาวพระศุกร์ที่เข้าไปอยู่ภพเรือนสุภะและเป็นราชาโชคนะบ่งบอกว่าคุณจะพบเจอคนที่ ค่อนข้างดีกับชีวิตคุณ สามารถเตือน สามารถบอก สามารถแก้ปัญหาชีวิตให้คุณได้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในแบบ ไม่ใช่แค่ความรักเฉยๆ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของมิตรภาพก็ได้ในช่วงระยะเวลานี้ ในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนหลังที่คุณจะพบเจอนะคะ คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่ดี เรื่อง สุขภาพบ้างเนาะ การเงินบอกแล้วว่ามันโดดเด่นใช่ไหมคะ สุขภาพก็ต้องบอกว่า พระราหูอยู่ในเรือนอรินะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบในร่างกาย นะ การอักเสบในร่างกายอย่างเช่นเป็นหนอง เป็นสิว เป็นผด เป็นผื่น เป็นภูมิแพ้ เป็นลมพิษนะคะ กินอะไรก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการแพ้อาหารด้วย ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ก็เป็นการสรุปครึ่งเดือนหลังของชาวลัคนาและราศีพิจิก ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้ อย่าลืมแชร์คลิปให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ